สวัสดีครับ วันนี้เจอกับผมอีกแล้วครับ แต่จำชื่อผม MM3 MMK3 ครับ เออ MMK3 ครับ ช่อง MMK3 ครับ ก็คือเป็นช่องที่ช่องใหม่ของ MMK to the 2 ครับ ใครยังไม่ไปดูคลิปแรกของผมก็ไปดูได้ครับ วันนี้เราจะมาซ้อม map บ้าน ก็คือซ้อม map บ้านครับ เตรียมตัวถ่ายคลิปจริงจังใน map ยากของ map สถานที่ชื่อ map บ้าน แต่ว่าเป็นโหมดยากครับ ซึ่งผมจะซ้อมนะ ถ้าพร้อมแล้วก็เฮ้ยใครลุยครับ ของ map บ้านครับ ในการ
มีเพื่อนมาด้วย
เตรียมตัวถ่ายคลิปจริงครับ เฮ้ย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 เออเออง่าย เตรียมตัวแข่งจริงครับ หมดง่ายครับ มาครับ map บ้าน
คนโต
ใน map บ้าน อันนี้ซ้อมนะครับ ไม่ได้แข่งจริงนะ ถ้าแข่งจริงมันต้องเป็น map ยากนะครับ
แล้วมันปิดไฟทำไมวะ
อ๋อขอโทษ ฉันปิดไฟ เนี่ยครับ อันนี้ซ้อมนะครับ ไม่ได้แข่งจริงอะย้ำว่าซ้อมนะครับ ซ้อม map บ้าน แล้วทำไมถ้าถาม อุ้ยใครมันปิดไฟ ถ้าถามว่า ซ้อม map บ้านแล้วโหมดห้าง่ายทำไมก็
ก็มันก็เป็นแค่การซ้อมอ่ะ
ใช่ มันเป็นการซ้อมเฉยๆครับ แล้วจะปิดไฟทำไมเนี่ย ไอ้เพื่อนเนี่ย นะครับ
ปิดไฟเล่นเหรอ มันน่าจะมากล้องหนึ่ง กล้องหนึ่งมันกอดเสา
กล้องหนึ่งครับ
แฟนยินดีได้รู้จักแฟนของมันครับชื่อเสา
มา อุ้ย เฮ้ย
มันอยู่กล้องไหน
เอ้ย
มันอยู่กล้องไหน
กล้องไหนวะ ไปกล้องไหนวะ ไปรับโทรศัพท์
โอ้ย โอ้ยแลก
สาม สาม
โอ้ my god ครับ
เดี๋ยวฉันอันนี้ รับโทรศัพท์ก่อน กล้องหก
เวรแล้วครับปิดไฟเลย
โอเค ปิดประตู เออ
แต่เพื่อนอยู่ไหน
ให้เพื่อนตายแม่งเลย อย่าให้มานี่ครับ หุยมาแล้ว เพื่อนตายไปแล้ว เพื่อนตายหนึ่ง ต่อไปเราต้องยืนอยู่นิ่งๆนะครับ ถ้ามันจะเปิดประตูนะ อันนี้การซ้อมเฉยๆนะครับ ซ้อมในการแมปสถานที่บ้านนะครับ วิคอเกต
เพื่อนตายไปแล้วครับ
อย่าเพิ่งเปิดนะครับ ไปแล้วครับ มาครับแบบบ้านซ้อม แต่ถ้าถามว่าเราซ้อมสถานที่บ้านแต่เป็นโหมดง่ายทำไม เพราะเราจะซ้อมไปเรื่อยๆครับ
เพราะเป็นแค่การซ้อมครับ
มันเป็นแค่การซ้อม
อีโท เฮ้ยความจำเต็ม ฝากรับด้วย
นี่ครับ
ความจำเต็ม
เพื่อนผม ใช้รุ่นโทรศัพท์ความจำเต็มบ่อยนะครับ ไม่รู้เพราะอะไรนะ
อยู่กล้องไหน
เอา
แรก
กล้องไหนวะเนี่ยจาน กล้องไหนวะเนี่ย กล้องไหนเนี่ย
กล้องหกดูดิ
กล้องไหนเนี่ย อุ้ยกล้องเจ็ดกล้องเจ็ด อุ้ยมากล้องเจ็ด เจ็ดเจ็ดมากล้องเจ็ด
มันมากล้องเจ็ดแสดงว่า
ไม่ต้อง
มันมากล้องเจ็ดแสดงว่ามันกำลังจะตัดไฟ
รู้ได้ไงอ่ะ
เพื่อนฉันบอก
อุ้ยกล้องหกกล้องหก
เอาฉันค้าง
มา
เอสเปรสโซนาซินโยล่า
ปิดประตูปิดละ ยืนอยู่นิ่งๆเหมือนเดิมครับโหมาเร็วมากเลยนะ จากกล้องหนึ่งมากล้องเจ็ดเลยครับเหมือนมันอ้อมบ้านนะ แสดงว่าผีตัวนี้น่าจะอ้อมบ้านนะครับรอบนี้นะจากกล้องหนึ่งกลายเป็นกล้องเจ็ดครับ ก็คือหลังบ้านเลยนะ โอ้โหเสียง ใครอยากฟังเสียงผีก็ฟังได้นะครับเปิดเสียงเต็มเลย โอ้โหปลอมตัวเป็นใครเนี่ย เดี๋ยวเพิ่งเปิดนะครับ ไปแล้วครับ ไปแล้ว มาเร็วจริงๆครับไอ้ผีตัวนี้เนี่ย มาโคตรเร็วเลย มันมาเร็วมากเลยนะครับ ผมต้องรับโทรศัพท์อย่างเดียวเลยปึ๊บ รอบเมื่อกี้นะครับกล้องหนึ่งแล้วรับมากล้องเจ็ดเลยครับ
ไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นหรือเปล่า
ว่าอยู่เสียง กล้องไหนวะไปรับโทรศัพท์มั่ง สามครับสาม
โอ้ เอ้ย นี่ ความจำเต็ม เอสเปรสโซนาซิโนล่า
โอ้ยหกโห ตกใจครับเกมนี้ jump scare อยู่นะถ้าใครไม่เคยเล่นนะครับ
เอ้ย ค้างค้างค้าง
โอเคมา อยู่ตู้แล้ว ยืนอยู่นิ่งเลย เรา
มาที่ติดมาด้วยนะ
ครับมาแล้ว
มันอาจจะยังไม่เคยเล่นเกมนี้ก่อนก็ได้
ใคร
เพื่อนอ่ะที่ตายอ่ะที่เราปล่อยไว้ทิ้งอ่ะ
มา เสียงตัวมันมาอีกก็รอบนี้น่าจะเป็นคอเกตนะครับ ใครเคยใช้คอเกตก็มาบอกด้วยนะครับแต่ไม่ต้องบอกก็ได้นะแนะนำให้ดูเฉยๆก็พอ เพราะว่าเผื่อผมไปกวนเขาครับ ไปแล้ว นี่ครับดูกล้องต่อ ระวังกล้อง7ด้วยนะครับกล้อง7ก่อนจะมากล้องที่6นะครับใครไม่ส่ง ถ้าใครไม่ดูกล้อง7นะไปรับโทรศัพท์
อยู่ไหนเนี่ย
นั่นไงว่าแล้ว
มันจะอ้อมบ้านเหรอ
ปิดไฟตอนนั้นไง
อ๋อมันแสดงว่ามันมากล้อง7ใส่ฟิวมา
โอ้ยไปรับโทรศัพท์ เป็นอะไรคณะขนาเนี่ย
ราคา
กล้องไหนอ่ะ
เมื่อกี้มันไปกล้องหนึ่งแล้วมันอยู่กล้องไหน
อุ้ยกล้องสี่เสียงอะไรวะไอ้เหี้ย
แสดงว่ามันกำลังมาแน่เลย
ใครมันดู ใครมันสูดดมอะไรเนี่ยไปรับโทรศัพท์
มันน่าจะกำลังมาว่ะ
ใช่
อ๋อกำลังมา ผ่านแล้ว
ชนะแล้วครับ กดจะชนะครับ
แสดงว่าถ้ามันมีเสียงกรีดร้องแสดงว่ามีคนออกมา
ใช่เหรอ มาครับ
ไฟใส่ค่ะแต่ที่ผมยังอยู่คืออะไร
ในโหมดยะ
ช้าหน่อยน่าจะเอาเกมอื่นมาแทรกเพราะว่าโหมดอไมชาร์ปมันเป็นโหมดแรกที่เข้าขั้นคำว่ายากแล้วครับ
ก็คือ โหมด Minecraft เราจะ ไม่ได้ลงนานนะครับอาจจะขออภัยด้วยนะครับอาจจะเป็นแบบ The More โหมดยากก็เป็นไปได้ครับเพราะว่า เราไม่ค่อยถนัด The Mineshaft เลยนะครับถ้าเราสำเร็จ The Mineshaft ช่วยกดไลค์เยอะๆหน่อยนะครับย้ำช่วยกดไลค์เยอะๆหน่อยครับโหมด Mineshaft มันยากจริงๆครับ
มันยากแบบ ยากมากเลย
ผมลองเล่นแบบกับเพื่อนผมลองเล่นกับเพื่อนแล้วมันไม่ได้ครับ
เดี๋ยว
ยากจริงๆครับ
เราต้องซ่อนในล็อกเกอร์ตลอดเวลา
ใช่ครับมันยากจริงๆครับคือแบบ ยากมากๆนะถ้าใครไม่เคยเล่น ไปดูตัวอย่างได้นะครับอย่าเพิ่งไปเล่นนะแนะนำจริงๆ
อ่ะ
นะครับ
สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ
เออ ย้ำว่า map เดิมอะไมชาร์ปถ้าเราชนะ กดไลค์เยอะๆครับ ขอร้อง
ขอร้องแบบ ขอร้องเก้าเก้ามาก
ขอไลค์
ขอ
5ไลค์ขอไลค์5ไลค์เท่านั้น
แค่5ไลค์เท่านั้นเองครับ
5ไลค์ขอ5ไลค์นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อน ไม่ใช่5ไลค์ในคลิปนี้นะ5ไลค์ในอาไมชาร์ปครับ โหมดอาไมชาร์ปนะ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน Goodbye ครับ